สวัสดีค่ะ เพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูจะพามาชมนี่นะคะ ผักอีตู่เนาะ หรือใบแมงลัก ใบแมงลักขาว หรือผักอีตู่นะคะ งามมากๆ สวยมากๆ แล้วก็เยอะด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ดูสิคะ มันเยอะมากๆ มีทุกที่เลย ตรงโน้นก็มีนะคะ มีทั้งผักมีทั้งหญ้าค่ะ กูรูเอาไม่ทันแล้ว หญ้าเยอะจัง ฝนตกหญ้าก็ขึ้นเยอะเยอะนะคะ แต่ผักอีตู่ห้อมหอมพี่น้องมาอยู่ตรงนี้ หอมมากๆเลย หอมกลิ่นผักอีตู่ นึกอยากกินอะไรอะ หมกปลาซิวเนาะ หมกปลาซิวใส่ผักอีตู่นี่เนาะ มันน่าอร่อยมากๆ คิดแล้วหิวข้าวเลยนะคะพี่น้อง อันนี้มันเป็นแปลงผักคะน้าเนาะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยมันนะคะ เพราะหญ้ามันเยอะ เราก็จะมาถอนหญ้าซะก่อนนะคะ นี่ค่ะ ตรงโน้นเป็นกะหล่ำปีนะคะ เราจะถอนหญ้าซะก่อน ผักอีตู่แถวนี้ ไม่ค่อยมีคนนิยมกินนะคะ แต่กูรูก็เอามาปลูกไว้กินเนาะ เอามาปลูกไว้กิน แต่พอมันมีเม็ดมันเนาะ เมล็ดของมันน่ะหล่นร่วงลงแถวนี้มันก็เลยขึ้นเยอะ แล้วก็งามงาม โอ้โห ถ้าขายได้ก็คงจะดี แต่ก็ได้ขายเป็นส่วนน้อยเนาะ มันมีหมู่บ้านหนึ่งที่เขากินกันนะคะ เขาก็เอาไปใส่แกงหน่อไม้อะไรอย่างนี้แหละ หมกปลาอะไรเงี้ย ก็มีอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะคะ แต่หมู่บ้านตรงนี้ เขากินไม่เป็นค่ะ เขาจะกินใบแมงลักอีกแบบหนึ่งนะคะ เขาจะกินใบแมงลักแบบ เดี๋ยวนะคะ กูรูจะพาไปดูนะคะ ว่าแบบไหนที่เขากินแถวนี้ กูรูก็เลยปลูกทั้งสองอย่างเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ก็หอมหอมนะคะ แมงลักแบบนี้ นี่ค่ะ หรือว่าใบกำก้อหรือกลมก้ออะไรนี่แหละค่ะ คนเหนือเขาจะกินแบบนี้เนาะ ใบกำก้อหรือกลมก้อนี่แหละค่ะ ก็ขึ้นเยอะเยอะนะคะพี่น้อง ขึ้นสวยด้วย นี่ค่ะ อันนี้ขายได้ดีอยู่นะคะ เราจะถอนกล้าของมันเนี่ยไปขายนะคะ เนี่ยเยอะเลย มันขึ้นมากับหญ้า อันนี้คือแมงลักหรือกำก้อเนาะ มันจะไม่เป็นสีขาวแบบ ก้านมันจะออกม่วงๆ คล้ายๆ โหระพา แต่มันไม่ใช่โหระพานะคะ กลิ่นคนละกลิ่นกันนะคะ กลิ่นโหระพาจะหอมอีกแบบนึง กลิ่นแมงลักแบบนี้อีกแบบนึง แต่ว่ากลิ่นของผักอีตู่เนี่ย มันก็เหมือนตะไคร้เนาะ หอมแบบตะไคร้เลย กลิ่นของผักอีตู่เนี่ยนะคะ นี่ค่ะ ชื่อเขาสวยจัง อีตู่ <laughs> นี่ค่ะ <coughs> สวยมาก เยอะด้วย นู่น นู่นก็มีนะคะ ไอ้ที่ต้นใหญ่ๆ นู่นก็มี มีแต่สวยๆ ยามเย็นเราก็จะมาถอนหญ้า อากาศร้อนมาก อันนี้เรากำลังจะเอาปุ๋ยมาหยอดหยอดหยอดมัน อันนี้ก็คือทั้งปุ๋ยทั้งขี้วัวเนาะ ปุ๋ยนี่เราก็เอาปุ๋ย JC 633 นะคะ มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อินทรีย์ JC 633 เราจะเอามาใส่ไว้ ยังไม่ได้รดน้ำมันเลยนะคะ พอใส่แล้วฝนก็ไม่ตก <laughs> ตอนที่ไม่ใส่ฝนตกจังเลย หญ้ารกจังเลย ถอนหญ้าแล้ว เอาปุ๋ยให้มันแล้ว แต่ว่าฝนไม่ตกเนาะ ผักคะน้าสวยๆ นะคะ กำลังงาม กำลังจะสร้างต้นสร้างกอเนาะ ผักอีตู่ เดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยมาใส่แถวนี้นะคะ อันนั้นกะหล่ำปี พาชมผักอีตู่นี่แหละ หอมหอม หอมจนหิวข้าวเลยนะคะ นึกอยากกิน หมกปลาซิวเนาะ มันต้องอร่อยมากๆเลยล่ะค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนพี่น้อง กูรูจะถอนหญ้าต่อนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจช่องเล็กๆของกูรูนะคะ ทั้ง FC ใหม่ FC เก่า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บุญรักษาทุกครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะ